เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2568 ณ บ้านเลขที่ 61 หมู่ 6 ตำบลเขาต่อ อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายอังกูล ศิลาเทวากุล ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่นายเหิมสิงห์บุตร ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ดังกล่าวประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ได้รับความเสียหายทั้งหลัง การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดกระบี่ อาทิ อำเภอปลายพระยา ชมรมแม่บ้านมหาดไทย สำนักงานเหล่ากาชาด สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 15 และบริษัท บีโอเทคกระบี่ ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วย